สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขุมทรัพย์มิ้วกี้ ไปรยาพิสูจน์ตัวเองลบคำสบประมาท มิ้วกี้ ไปรยาหรือไปรยาผดุงสุขอายุ 34 ปี เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2531 เธอเป็นทั้งนักธุรกิจหญิงยูทูบเบอร์และคุณแม่ของน้องกาเนสลูกชาย โดยช่อง YouTube มิ้วกี้ ไปรยาของเธอมีผู้ติดตามมากเกือบ 500,000 คน ด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตสุดหรูที่เธอเผยให้เห็น พร้อมสโลแกนของช่องคุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่า ซึ่งภาพลักษณ์ของเธอก็ทั้งสวยและแซ่บจริงๆ เพราะเธอยังเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Sexy Leo Girl 2012 อีกด้วย ถ้าจะถามว่ามิวกี้ทำอาชีพอะไร มิวกี้เคยเผยเรื่องราวชีวิตผ่านคลิปที่ลงในช่องของเธอว่าอาชีพที่เธอทำเรียกง่ายๆว่าขายของออนไลน์ แต่ก่อนหน้านี้เธอก็อยู่กับการค้าขายมาหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งน้ำปั่นทอดมันและลูกชิ้น ปัจจุบันธุรกิจที่เธอกำลังทำเป็นหลักก็คือแบรนด์เสื้อผ้าชั้นในสตรีบอนทูบราซึ่งเป็นบราไร้สายบราปีกนก ตอบโจทย์ชีวิตหญิงยุคใหม่ที่มั่นใจ รวมถึงธุรกิจอูนิคาเวียดีท็อกซ์และเครื่องสำอาง ที่เธอเก่งขนาดนี้ก็เพราะว่าครอบครัวของเธอเคยทำธุรกิจบันไดเลื่อนและลิฟต์ก่อนเผชิญปัญหาช่วงฟองสบู่แตกจนถึงขั้นล้มละลาย แต่มิวกี้ก็ไม่เคยยอมแพ้ใช้ความสามารถจนสามารถผลักดันตัวเอง ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างทุกวันนี้สำหรับเรื่องความรักมิวกี้ได้พบรักกับสามีแดนนี่ ดานิเอลเบลสซิ่งพิธีกรและดีเจแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 มิวกี้ก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้ลดสถานะแดนนี่ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 ตอนนี้มิวกี้สถานะความสัมพันธ์กับสามีเหลือเพียงความเป็นเพื่อน ล่าสุดแดนนี่และมิวกี้ได้หย่าและแยกกันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งสองคนต่างเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต ส่วนน้องกาเนสลูกชายมิวกี้ก็เป็นคนที่รับดูแล โดยอนุญาตให้แดนนี่มาเจอหน้าลูกได้ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ